Reaper Reward สัปดาห์ที่ ห้า มาแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยทุกคน พี่ลินเผลอเล่นแล้วก็ผ่าน quest Skill Chef quest นี้เนี่ยเขาให้เราเนี่ยฝึกฝนทักษะการทำอาหารของเรานะคะ อันดับแรกเลยก็คือเปิดตู้จดหมายรับข่าวสารของสัปดาห์นี้ แล้วก็ปรุงอาหารตอนที่เราเนี่ยเลเวลสิบนะคะ แล้วก็ทำอาหารชั้นเลิศตอนที่เราเลเวลเจ็ด แล้วก็ quest ต่อไปเรายังไม่ได้ทำนะคะ ใช่ เพราะว่าเราต้องกดอัดคลิปเปิดคลิปซะก่อน คือที่ทำ Skill Chef ไปเนี่ยตอนแรกก็ยังไม่ได้อัดคลิป เพราะเราอยากให้ทักษะการทำอาหารถึงระดับที่ สิบ ก่อน สรุปน้องหิวข้าวแล้วก็ไปทำอาหารเองก็ผ่านเฉยเลย ไม่เป็นไร อะ มาดู Inspiring Potion นะคะ เขาบอกว่าเหลือวัตถุดิบอีกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็จะมี Complete a One นะคะ อันนี้เขาให้เราเนี่ยทำตามความปรารถนาความต้องการของซิมนะคะ เรามาสังเกตตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่มีไอ้รูปก้อนเมฆอยู่บนหัวเนี่ย เราสามารถเข้าไปเปิดได้โดยการที่เข้าไปที่ตั้งค่าเกมนะคะ แล้วก็ไปที่ระบบการเล่นเนาะ ก็กดติ๊กเปิด นี่ค่ะ อันนี้เลยแสดงความปรารถนาและความกลัวนะคะ ตรงนี้เลย ของน้องอันนี้กินอาหารแหวกแนวฮะ อ๋อ ฟังเพลงวัยซนง่ายๆเลย โอเค เราจะฟังเพลง ขึ้นเพลงวัยซนนะคะ สำเร็จแล้วง่ายมาก แล้วก็อันนี้นะคะ เขาให้เราเนี่ยซื้อ อ่า น้ำยา แห่งความอ่อนวัยนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้แต้มซื้อนะคะทุกคน นี่ค่ะ มาที่ร้านค้า มันคือแบบแต้มที่เราแบบว่าสะสมมานะคะ โห ของน้อง เจ็ดพัน เลย นี่น้ำยาแห่งความอ่อนวัยใช้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะคะ แลกซื้อเลย เอ้ย นั่นแหละ เจ้าเนี่ยมีส่วนผสมครบทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เนี่ยเจ้าก็ต้องอาฝึกทักษะการทำอาหารของเจ้าต่อไปนะ โอ้ ให้เราฝึกทักษะปรุงอาหารแล้วก็อาหารชั้นเลิศนะคะ ซึ่งของน้องเนี่ยเราฝึกมาเต็มแล้วค่ะทุกคนทั้งสองอย่างเลย เข้ามารับของรางวัลชิ้นสุดท้ายนะคะ โอเคกดรับเลย complete แล้ว อ่า อันนี้เนี่ยเป็นน้ำยาที่เพิ่มความต้องการ เอ้ย ไม่ใช่ความต้องการ ความต้องการอะไร energy นะคะ ก็คือไอ้ที่แบบงีบหลับเนี่ยให้มันเต็มหลอดเลย พลังงาน อ่า ประมาณนั้น โอเค เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่อันนี้ อันนี้เป็น เป็นเครื่องดื่ม เป็นค็อกเทลนะคะ เราจะต้องมีทักษะผสมเครื่องดื่มเลเวลที่หกนะคะ ดื่มแล้วจะทำให้กลายเป็นผี ชั่วคราวนะคะ ไม่ได้ถาวร อันนี้เป็นน้ำยาที่ดื่มเข้าไปแล้วจะขจัดอารมณ์ด้านลบของเราออกไปนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งเรามีห้าตัวแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นน้ำยาเพิ่มความสุขค่ะ แล้วก็เสื้อตัวนี้นะคะ ใส่คู่กับกางเกงรองเท้าที่เราได้มาก่อนหน้านี้ได้เลย โอเคคือ quest อันนี้เล่นไม่ถึง ห้า นาทีทุกคน Wednesday มีชุดนี้แล้วนะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ นี่ตัวนี้เลย ดูเท่มาก โอเคทุกคนเมื่อกี้เราเห็นอะไรอะไอติมหรอ โอ๊ย เหยียบไปแล้วหรือเปล่า ขอฉันกินหน่อยสิ โอเค รอยสัก Life and Death เนี่ย ตอนแรกเราจะใส่ให้น้องด้วยนะ เพราะ skin ผิวที่เราใช้นะคะ ก็เลยไม่เห็นรอยสัก ก็เลยใส่ให้ลิลิทแทนนะคะ เดี๋ยวเราเชิญลิลิทมาที่บ้าน เราจะเปิดรอยสักให้ดู ฮะ ทำไมน้องกินมูมามแบบนี้ ยังไม่ได้แนะนำตัวน้องอย่างเป็นทางการเลย อันนี้เนี่ยพี่ลินแต่งน้องมาจาก Wednesday นะคะ เพราะว่ารีบมาก ใน The Sims เนี่ยน้องยังไม่กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเลยนะ น้องจะทำได้แค่งีบแล้วก็หอนนะคะ แต่น้องยังกลายร่างไม่ได้ เรา สามารถทำได้แล้ว นี่ไง อ๋อ ดอกไม้แห่งความตาย ลืมไปว่า part ที่แล้วเนี่ย เราเสียไปแล้วให้กับยมทูตนะคะ แต่เราได้ปลูกต้นทับทิมแล้ว ต้นทับทิมเนี่ย ผลของมันเนี่ยซื้อได้ที่แอปมือถือเลยนะคะ ในถุงช้อปปิ้งได้เลย แต่ทีเนี้ยพอเราปลูกมาเนี่ย เราจะต้องใช้ กล้วยไม้ตัดกิ่งอะ <laughs> ประมาณนั้นน่ะ นี่ไง ทับทิมดอกไม้แห่งความตายและกล้วยไม้ แล้วก็กล้วยไม้หาได้จากที่ไหน กล้วยไม้เนี่ยได้มาจากการตัดกิ่งตอนกิ่งของ อ่าต้นลิ้นมังกรแล้วก็ดอกลิลลี่นะคะ เป็นรอยสักที่ว่านะคะ โอเคเราสักให้เธอเลย เพราะว่าเธอก็รอดมาจากความตายได้
Yeah.
น้องเป็นไรน้องใจเย็นน้องใจเย็น เดี๋ยวเรารอให้อ่ามันออกดอก
Free but knife.
มันงอกขึ้นมาแล้วนะคะ ดอกไม้แห่งความตาย เนี่ยเห็นไหมมันจะมีดอกไม้แห่งความตายแล้วก็ทับทิม โอเคเราจะเก็บเกี่ยวทั้งหมด นี่ค่ะ เราจะได้เป็นซิมผีกันแล้ว อ้าว กุยดรี เวนส์เดย์เจ้าเป็นยังไงบ้าง
Ah.
ท่านรอดูเลยนะ ข้ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ นี่ค่ะ จะมีแสงอันนี้ออกมา แล้วเราก็ดื่มเลยนะคะ มีอะไรจะเซอร์ไพรส์อย่างนั้นหรอ ดื่มเข้าไปแล้ว โอ๊ย เข้าแสบตาเหลือเกิน หมดแก้วเลยเวนส์เดย์ ยังยัง ยัง นี่ ทุกคน อุ๊ย นึกถึงแบบ ผีในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะ feel นี้เลย นี่ค่ะ ก็เราจะได้รับบัฟพิเศษนะคะ แปด ชั่วโมงนั่นเอง แปลงร่างเป็นวิญญาณ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์สิ่งนี้กัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็รอช่วงเวลากลางคืนแล้ว แต่รูปเนี่ยก็ยังไม่ขยับนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเป็นผีเนี่ย แล้วเรามาดูรูปนี้เนี่ย อุ้ยมีเข้าสิงด้วยมาเลย เราต้องได้เห็นทุกคน ต้องได้เห็น มีอะไรต่างไปจากเดิมไหม ไม่มี คือตอนเราเป็นมนุษย์เนี่ย แล้วเรารอแบบตอนกลางคืนกลางวัน ภาพก็ไม่เปลี่ยนอะเราก็เลยลองแบบเป็นผีดูอ่ะแปดชั่วโมง เหลือเจ็ดชั่วโมงแล้วอยู่ในนี้ว่าภาพจะเปลี่ยนหรือเปล่า เงื่อนไขของการที่แบบรูปภาพเปลี่ยนคืออะไรอะทุกคน มองต่อไปเรื่อยๆ เอ้า นี่ไง เบอร์นาร์ด เป็นร่างวิญญาณของเบอร์นาร์ดนะคะ จู่ๆก็เปลี่ยน จริง อันนี้ลอง ลองพิสูจน์แล้วไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นหรือเปล่านะคะ คือตอนปกติแล้วเนี่ยรูปไม่ยอมเปลี่ยนสักทีแล้วนี่คือแบบตอน สิบเอ็ดโมง แต่พอน้องแบบเป็นร่างนี้ ดูทีทุกคน อุ๊ย กลับไปเป็นรูปเดิมแล้ว หรือว่าเราลองกดดูเรื่อยๆ อาจจะมีส่วน ว่าเมื่อกี้เราทั้งสิงทั้งดู อุ๊ย เรื่องจริง มันต้องกดดูเรื่อยๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวิญญาณนะคะ เป็นคนก็ดูได้เหมือนกัน ต้องกดดูเรื่อยๆไง นี่เห็นปะขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย และแล้วนะคะ เวสเดย์ก็สามารถทำอาหารทิพย์ได้แล้ว ซึ่งเราจะต้องมีทักษะทำอาหารชั้นเลิศระดับที่สิบนะคะ ทุกคน แล้วก็มีวัตถุดิบเป็นปลาเทวดา น้ำยาแห่งความอ่อนไหวที่เราใช้แต้มแรกนะคะ แล้วก็ดอกไม้แห่งความตาย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ทำ เพราะว่าเราจะต้องรอเป็นสัปดาห์ที่หกต่อไปนะคะ แล้วเราจะชุบชีวิตใครดีล่ะเนี่ยและเนื่องจากว่ามีการอัปเดตแพทใหม่ล่าสุดนะคะ เราสามารถสร้างซิมผีในโหมดสร้างได้แล้วค่ะทุกคน นี่มีการตายหลากหลายแบบมากเลยเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบเลยนะ ก็อันนี้จะมีการ โอ้ น้องหอนมาค่ะ เราจะมาดูนะ นี่ก็จะเป็นซิมผีที่ตายโดยอกหักนะคะทุกคน มากับภาคเสริม Love Stuck ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ตายเพราะเชื้อรานะคะในภาค อ่า โทมารังอ่ะ จำชื่อภาคไม่ได้แต่จำเมืองได้ คือการตายแต่ละแบบเนี่ย อ่า บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีแบบเนี่ยอย่างอันนี้เราจะเห็นเชื้อราข้างในเราก็จะมีแบบกลิ่นล่องลอยออกมาเนาะ แต่บางอันก็จะไม่มีนะคะ อันนี้ตายจากความร้อนสูงเกินไป เนี่ย ก็เป็นเหมือนปกติทั่วไป อันนี้ตายจากพิษ ตายเพราะกระต่าย ของกระต่ายเนี่ย โดนกระต่ายป่าทำร้ายทุกคนเห็นไหม จะมีรูปกระต่ายน้องเป็นรูปกระต่ายนะคะ แล้วก็ ตายเพราะกระแสไฟ มีอะไร ตายเพราะความอับอาย เพราะความหิว เพราะจมน้ำ เพราะตกจากที่สูง เพราะตัวด้วง เพราะถูกฝูงแมลงรุม อันนี้น่าจะมีนะ ฝูงแมลงเนี่ยเห็นไหมทุกคน โอ้ยสงสารอ่ะ แล้วก็ตายเพราะต้นวัว ตายเพราะตู้ขายสินค้า อันนี้ก็เหมือนจะมีนะ เป็นรูปกระป๋องน้ำ มันจะมีแบบพวกเอฟเฟกต์แบบบางอย่างอะไรอย่างนี้ ตายเพราะถูกเตียงทับ อันนี้มีหรือเปล่า อุ้ยเป็นรูปหลับไหลอะทุกคน เนี่ย เดินไปก็จะมีแบบว่าอะไรอยู่ตรงตัว ตายเพราะปลาปลากระเป้า นี่ ตายเพราะระเบิดเหม็น เฮ้ยอันนี้จากภาคอะไรเนี่ย โอ้ หนาวจัด เพราะสิ่งลี้ลับในเมือง ตายเพราะสายฟ้า เพราะหักโหม เพราะหัวเราะจนตาย เพราะอุกกาบาต เพราะไฟไหม้ ไฟไหม้มีสัญลักษณ์ไหม บางทีก็ต้องดูอารมณ์ของซิมผีด้วยเนาะ บางทีก็มาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเป็นอะไรพวกนี้เลย ตายเพราะไก่ เพราะโรคพิษสัตว์ฟันแทะ โอ้โห ยังไม่เคยตายเพราะอย่างนี้เลย ตายเพราะไอ้น้ำ แล้วก็ตายเพราะพระแม่พฤกษานะคะ ของพระแม่พฤกษาก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ จะเป็นเอเลี่ยนแวมไพร์ จะเป็นนางเงือก เป็นนักเวท หรือว่าเป็นมนุษย์หมาป่านะคะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนที่เราสร้างซิมผีเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่าเราจะปรับหน้าปรับเมคอัพยังไง จะมีสัญลักษณ์ปิดตรงนี้ค่ะ นี่ เราก็แต่งเป็นซิมมนุษย์ได้ แล้วก็สลับไปแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทุกคนได้ทุกเพศเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กวัยรุ่น วัยหนุ่มสาว วัยผู้ใหญ่ แล้วก็วัยชรา คือสามารถ ได้ทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้าใครมีภาคสัตว์เลี้ยงหมาแมวนะคะ ม้า ก็จะสามารถสร้างซิมผีของหมาแมวม้าได้อีกด้วย อันนี้ก็เป็นร่าง <laughs> ร่างแววของน้องนะคะ ซึ่งน้องยังแปลงไม่ได้ แต่ว่าเราก็แบบเลือกไว้ให้น้องก่อน โอเคค่ะทุกคน ก็สำหรับ part นี้ต้องขอตัวจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน part หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย